วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูบ้านที่เพื่อน
เป็กกี้ ศรีธัญญา
จ้าเธอชมพู่
ฉันภูมิใจกับเธอมากบ้านเธอสวยมาก
ขอบคุณจ้ามาครั้งแรกเลยใช่ไหมล่ะ
ครั้งแรกทั้งที่อยู่ใกล้กันแท้ๆ
ใช่เนี่ยเดินก็ถึงนะบ้านเธอกับฉันนะดูข้างบนกันไหมล่ะ
จริง ไปสิปาเธอนำไปหน่อย
ไป
Tara ช่วยแม่เปิดคลิปนี้หน่อย สวัสดีคุณผู้ชมเร็ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ยกมือด้วยดิ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้ครับ
วันนี้ค่ะ
Tara จะพาไป
เราจะพาไป
ดูบ้านพี่เป็กกี้
ดูบ้านที่เพื่อน
บ้านหลังใหญ่
บ้านอย่างไร
สวยมากเลย
สวยมากเลย
มีสระว่ายน้ำด้วย
ที่สระว่ายน้ำด้วย
ตามแม่พู่ไปเลยนะคะ
ตามแม่พูดไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เอาล่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ชมพู่ก็มีโอกาสไปถ่ายรายการที่บ้านเป็กกี้พอดี ก็เลยจะถือโอกาสเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศบ้านของเป็กกี้เนี่ยมาฝากทุกคนกันนะคะต้องบอกว่าดีใจมาก คือนัดกันมานานมากแล้วนะเป็กกี้ทำบ้านใหม่นะอยู่ใกล้บ้านผู้ขับรถประมาณแบบไม่เกิน10 นาทีถึง แต่ก็คลาดกันไปคลาดกันมาไม่ได้เจอกันสักทีนะคะวันนี้มีโอกาสไปบ้านสักทีก็คือไปทำงานด้วย บ้านเนี่ยเราแอบติดตามมาบ้านสวยจริง ๆ สวยมากนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ เป็กกี้ ศรีธัญญา
จ้าเธอชมพู่
ฉันภูมิใจกับเธอมากบ้านเธอสวยมาก
ขอบคุณจ้ามาครั้งแรกเลยใช่ไหมล่ะ
ครั้งแรกทั้งที่อยู่ใกล้กันแท้
ใช่เนี่ยเดินก็ถึงนะบ้านเธอกับฉันน่ะ
ๆกี่ปีหลังเนี้ย
เออประมาณ2 ปีครึ่ง
ที่ทำมานะ 2 ปีครึ่งเก่งมากสวยมากจริงๆ
ที่ทำ 2 ปีครึ่ง ดูข้างบนกันไหมล่ะ
ไปสิปาเธอนำไปหน่อย
ไป
ตอนแรกถามเป็กกี้นะอุ้ยนี่จ้าง interior ใครอะจะแบบจะจ้างมั่งเป็กบอกฉันคิดเอง
ทำเอ ง
เก่งมากเพราะว่าตั้งแต่รู้จักเป็กมานะจะบอกว่าเป็กก็เป็นคนมี taste ที่ดีมาก
เออฮัลโหลเป๊กมะเขือเทศนี่มะขามเทศ
ในการเลือกของเอ้ยคนละอุ้ย เนี่ยของกระจุกกระจิกอะ
อ่า
นางเลือกให้เข้ากับบ้านมีความเป็นอังกฤษเธอชอบความเป็นยุโรปใช่ไหม่
ใช
บ้านนี้สไตล์อะไรบอกได้ไหม
contemporary เป็น contem ผสมผสมได้
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำแล้วเธอ
chandelier อะไรเงี้ย เออเราทำแค่สองห้องนอนเพราะว่าห้องหนึ่งเป็นฟิตเนส
อ่าฮะ
คุณเป็นใคร
โอ้นี่คุณมีผัวน้อยเหรอ
ใช่นี่ฉันซุกไว้
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เสียวอซาเช่ไม่เห็นหรอ
นวดได้ไหมนวดได้ไหมคะ
เนี่ยนวดกับปู่ได้
ว้ายไปกับปู่ย่าไม่มาอุ้ยตาย
เขามาเลือกเสื้อกันเหรอคะเออเขามาเลือกเสื้อเหรอใครมาเลือกให้แม็กบุ๊กเหรอเออเก่งมากนี่เมียของเขาค่ะ
โอ้ยคุณคะ โอ้โห
อยู่บ้านกับเมีย
ถาใช้ทีมของบริษัทคุณพ่อใช่ไหม
ใช่
เก่งจังเลยอ่ะ มันดูเข้าสวยมากมันดูเป็นอังกฤษมันดูเป็นแบบ มันดูดีเอานี่ห้องนอนนี่ไงห้องนอนที่จะไม่มีประตูเพราะเธอเคยติดอยู่ในห้องน้ำ
ห้องนอน ไม่มีประตูใช้ ละพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้งอย่างนี้ไงเปิดผ้าม่านกั้ง
สวยมาก อุ้ย
เออแล้วก็ปิดซะ แล้วเราก็เปิดได้เราไม่ชอบประตูเรามีปมกับประตู
โห
แต่ว่าเรา
ถึงว่าวันนั้นรายการถึงบอกว่า
ก็ใช้แต่ลาจิน่านะ
เอาแอบ tie-in อีกดูสินะ โอ้วันนั้นในรายการอีกรายการเขาก็ชมว่าแบบบ้านนี้เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ออกแบบโอ้ยสวยจริง
นี่ chandelier อันเดียวกับบ้านบิยองเซ่แต่ว่าเราเอามาติดในห้องน้ำ
เธอ เธอ ใช้ชีวิตอยู่ในนี้บ่อยไหม
ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ตลอดครึ่งค่อนวัน
ชอบใช่ไหม
ชอบ
สปานะสวยมากจริงๆคือเรียบเรียบง่ายเรียบร้อยไม่รกโอ้โหในนี้แบรนด์เนม
โต๊ะ อาบน้ำ
ในตู้นี้น่าจะมี10 ล้านได้
แล้วก็ตรงนี้
ผู้ชายคนนี้หล่อจังเลย
เข้ามา ตู้ครีม
อืม
ใส่ครีมใส่น้ำแต่ว่าตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้ว่าเราจะเอาตู้ปิดหรือตู้เปิดฝั่งเนี้ยเสื้อผ้าก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อน
อ๋อยังไม่เสร็จด
ยังไม่ได้บทีสรุปใช่ฝั่งนี้ก็เลยเป็นเปิดเปิดเปิดโล่งๆไปก่อน
โอ้ยเก้าอี้แต่งหน้า
ใช่ ถามว่าเคยนั่งมายืนจ้ะ
เออ
ยืนทาครีม
โอ้
เข้ามาเลยแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าจะทำปิดแล้วก็จะทำอะไรตรงกลางก็ว่ากันแต่ว่าตอนนี้ก็พึงใจให้มันเปิดเปิดไปก่อน
ออกแบบเก่ง โชว์ไปก่อนเนาะ
ใช่ก็ไม่ได้โชว์หรอกก็รกแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่าจะเอาแบบไหนดี
เออเออ โอ้ยห้องนอนแซ่บไหมห้องนี้สีดำสวยงาม
นี่ chandelier
<laughs> ถาพยักหน้าเลยเป็กยังไม่พยักหน้าทำไมรีบพยักหน้าจังเลยอะคุณ
กลัวกลัวกลัวคิดว่าไม่แซ่บ
โอ้
แซ่บตรงนี้เลยนี่ที่นอนเลย
โห chandelier สวยมากเลยทุกอันเลือกเองหมดเลยปะ
เลือกเองหมดจ้ะ
อ๋อน้องหมานอนกับเธอเลยเหรอ
นอนที่นี่แหละ
โอ้ยดูสิ อันนี้คือห้องอะไรจ๊ะ
ห้องพระจ้ะ
เธอจะร้อนไหมฉันจะร้อนไหม
นิดนึงเพราะว่าอันนี้เปิดแอร์อ๋อ้
<laughs> โอ สวยสวย
เพราะว่าอันนี้รับสองมุมรับตะวันออกด้วยรับทิศใต้ด้วย
อืมโอ้
รับพลังสองพลังไปเลย
โคมไฟสวยมาก
ตอนแรกก็คว่ำลงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันต่ำไปก็เลยหงายขึ้นว่าไงเธอ
อยากถามไอเดียทำไมบ้านมันมือเหมือนแบบพูลวิลล่าอารมณ์แบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็น feel นั้น
ก็เรา แบบอยากอยู่แบบไหนเราก็ต้องทำบ้านให้เราเป็นแบบนั้นแหละแล้วก็แบบว่า
อืม
แบบเขาเรียกว่าเป็นไอเดียที่เราอยากอยู่เป็นแบบว่าเป็นไอเดียตามจินตนาการเราว่าเฮ้ยเราอยากแบบว่าถ้าเรามีตังค์เราอยากจะอยู่แบบนี้เราก็เลยทำแบบนี้ออกมาเราชอบแนว
อืม อืม
contemporary เพราะว่าบางทีอ่ะคนทำบ้านใช่ปะคะเขาจะทำแบบ feel เดียวแล้วเป๊กก็เป็นคนขี้เบื่อ
อืม
ถ้าทำบ้านแล้ว feel เดียวไปหมดเลยจะรู้สึกเซ็งอันนี้ก็อยากให้ห้องนึงมันเป็นอีกแบบนึงห้องนึงเป็นอีกแบบนึงห้องนึงเป็นอีกแบบนึงเวลาเราย้ายห้องอ่ะมันจะได้เป็น mood and tone แบบ change feeling ไปเลยเราชอบแบบนั้น
เออเป็นแผงหนึ่งที่ชมพู่ก็ชอบเหมือนกันก็คือแผงวางไวน์กับแชมเปญของเธอทำไมต้องแบบจัดเต็มเหมือนร้านไวน์ขนาดนั้นน่ะ
อ่า อ่า แผงวางวายนั่นนะคุณถาเป็นคนทำให้เป๊กอะเป็นคนชอบสะสมใช่ปะคะเป๊กก็ชอบ
อืม อ๋อ
trade เป็นคนชอบดื่มนะแล้วก็ต้อง
อืม
trade มันด้วยเพราะว่าเราจะได้เอาเงินกำไรจากที่เรา trade มันนะเอาไปซื้อมาเพิ่มได้อ่า
อืมโอ้เยี่ยมเลยและสระว่ายน้ำก็ไม่ได้เป็น outdoor ก็คือ indoor มีแบบปิดหมดเลย
เป็นพวกเกลียดใบไม้ลงไปอยู่ในสระแล้วฝุ่นอะไรแบบนี้จะรู้สึกว่าเป๊กก็ไม่ค่อยชอบหนอน
อ๋อ อืม
จะมีความรู้สึกว่าเวลาเห็นอะไรอยู่ใต้สระน้ำมันโดนแล้วมันจะเป็นเหมือนขยายอะเราไม่รู้ว่าตัวอะไรแน่เราจะไม่กล้าเล่นก็เลยทำเป็น
อืม
glass house คุมไว้จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้แล้วแต่เราว่าเราแบบไหนสมมุติว่าเราปิดกลางคืนเพื่อนมาเราก็เปิดแอร์แล้วเราก็สามารถอยู่ตรงสระว่ายน้ำได้ด้วย
อืม บ้านเสร็จแล้วพอได้มาอยู่จริงๆภูมิใจปะ
happy ม กภูมิใจมาก ก็เป็นมนุษย์ไม่ปกติเป็นมนุษย์ไม่ไปไหนอยู่แล้วเป็นมนุษย์อยู่แต่บ้าน พอบ้านสวยมันก็ยิ่ง happy มีความสุขกันเข้าไปอีกอะค่ะ
อ่ะสุดท้ายละอยากให้พูดอะไรกับคนที่มีความฝันเหมือนพวกเราหน่อยคือผู้ก็ทำสำเร็จแล้วเป๊กก็ทำสำเร็จแล้วใครที่อยากมีความฝันแบบพวกเราต้องยังไงดีให้กำลังใจ
คุณความสำเร็จนะมันไม่ยากค่ะ ถ้าคุณไม่ล้มเลิกซะก่อนนะ วันหนึ่งคุณต้องสำเร็จแน่ๆ อันดับแรกเลยคุณต้องขยันมากๆ แล้วคุณต้องมีระเบียบกับตัวเองมากๆ เรื่องคนอื่นไม่ต้องรู้เยอะ รู้เรื่องเราเยอะๆ รู้ว่าเราจะทำอะไร เราตั้งเป้าไว้ที่ไหน ปักธงไว้ที่ไหน เอาแค่วันละเล็กวันละน้อยก่อน พอวันละเล็กวันละน้อยมันสำเร็จอ่ะ มันก็จะไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้เองนะคะ สู้ๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ไปยังทำได้เลย ก็บริหารโอกาสให้ดี ทุกอย่างดีหมด ตั้งมั่นไว้เลยว่าจะทำอะไร พอมันสำเร็จแล้วหลังจากนั้นคุณอยากทำอะไรก็ค่อยทำก็ได้
อีกหนึ่งคำถามฝากบอกชาวโซเชียลเดี๋ยวคนชอบบอกว่าพวกเรานะเป็นแค่นักร้องเป็นตลกพิธีกรไปเอาเงินทองมาจากไหนทำบ้านสวยงามขนาดนี้อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
คุณค่ะเราทำงานกันแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเราก็ตั้งใจทำงานเลยล่ะค่ะเราไม่เคยย่อท้อกับงานเลยเวลาใครถามว่าไปไหมไปไหมไปไหมไปทุกงานอย่างวันเนี้ยเราก็วิ่งกัน 3-4 งานนะคะกับชมพู่อะกลับบ้านเนี่ยกว่าจะถึงตี 1ตี 2แล้วตี 5นี่ต้องตื่นทำงานกันแล้วนะทำงานกันสู้อย่างสุดๆเลยก็คือเราขยันนั่นแหละค่ะเราถึงมีตังค์ทุกอาชีพเหมือนกันถ้าคุณรู้จักวางแผนบริหารเงินเอาไปใส่กองทุนเล่นทองนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการลงทุนก็คนมัธยัสถ์แหละถึงมีเงินอ่ะนะเราคนขยันเราถึงมีเงินค่ะ
ใช่ เนาะ ใช่อันนี้เป็นกำลังใจทุกคนทุกคนทำได้จริงๆขอแค่วางแผนดีๆแล้วก็ลองลงทุนลองประหยัดแล้วก็วางแผนเป้าหมายอนาคตชัดเจน
ค่ะ จ้า ลองไม่ได้นอนดูรับรองรวยค่ะ
นี่วิ่งงานเมื่อก่อนวิ่งงานแบบโห วันละเป็นล้านก็ทำมาแล้วนะทุกคนเขาจะไม่มีได้ยังไงโอเคขอบคุณเป็กกี้มากๆนะ
นะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสู้ๆนะคะสู้ๆคู่ๆสู้ๆค่ะ
ลูกสาวของบ้านนี้ไลลา ไลลาสวยจังเลยลูกโอ้ย ลูกสาวบ้านนี้เป็กกี้บอกว่าไม่มีลูกแล้วก็เนี่ยมีลูกสาวเป็นน้องหมานี่แหละ ก็มีน้องแม่บ้านสองคนน่ารักมากดูแลดีมาก ลูกใครเนี่ยมายุ่งบ้านเขาเนี่ยลูกเอ้ยสวยไหมลูก ป้าแปมเหรอป้าแปมอยู่ห้องป้าเป๊กลูก